สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปนี้คือยูเทิร์นแบบ หัวโตนะครับเร่งความเร็ว มันไม่ต้องคอยรถทางหลักว่างนะครับไปถึงยูเทิร์นก็ยูได้เลย อันนี้เป็นของต่างประเทศนะครับรถเขาพวงมาลัยซ้ายเราดูมันมันจึงไม่เหมือนกับของเราแต่เราก็กลับมาเป็นพวงมาลัยฝาก็แบบแบบเดียวกันนะครับ ถ้าถนนไฮเวย์ทุกสายเนี่ยเปลี่ยนเป็นยูเทิร์นเร่งความเร็วแบบเนี้ย เพราะรถเราเนี่ยมันเป็นรถเล็กสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะรถใหญ่มีไม่เท่าไหร่ แล้วก็ตีเส้นทึบเส้นเส้นที่มันเป็นรอยจุดๆเนี่ยตีเป็นเส้นทึบแบบเมืองไทยอ่ะเพราะเมืองไทยชอบเหยียบเส้นตีเป็นเส้นเหลืองทึบแล้วก็ติดกล้อง เมื่อไม่มีใครไม่มีใครล้ำเส้นก็จะปลอดภัยนะครับที่บอกว่าไม่ปลอดภัยอ่ะคือการขับล้ำเส้นกัน ฉะนั้นยูเทิร์นแบบวัดใจ ของเราอ่ะถ้าเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยได้ถนนไฮเวย์ทุกสายทั่วประเทศก็จะดีนะครับเพราะตอนนี้ยูเทิร์นของเราเนี่ยมันมีเป็นหมื่นแห่งนะครับทางหลวงก็อยากเปลี่ยนแต่ก็ประชาชนก็ไม่ไม่ช่วยกันสนับสนุนถ้าประชาชนบอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยก็ยินดีสนับสนุนทางหลวงท่านก็จะทำให้นะครับ แต่ถ้ารถมากจริงๆก็ทำเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับแต่ถ้าเป็นบ้านนอกในชนบทก็ทำแบบนี้ เวลาไปถึงยูเทิร์นก็จะยูได้ตลอดเวลาไม่มีการบังกันแล้วก็ไม่มีการล้ำเส้นก็จะไม่ก็จะปลอดภัยนะครับ เอ่อไอ้ไอ้เส้นที่ว่าจะไปสลับรถกันเนี่ยมันก็ห่างไปสามร้อยเมตรเท่านั้นเองเอ่อทำข้างละสามร้อยเมตรก็จะปลอดภัยนะครับเอ่อมัน มันดีกว่ายูเทิร์นพื้นราบโบราณอ่ะพื้นพื้นพื้นราบโบราณเนี่ยมัน มันไม่ปลอดภัย อ่า ฉะนั้นเปลี่ยน เปลี่ยนยูเทิร์นเอ่อ ยูเทิร์นพื้นราบ แบบโบราณ มาเป็นยูเทิร์นสมัยใหม่ ที่ปลอดภัย ดีกว่านะครับ เนี่ยยูเทิร์นพื้นราบโบราณเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เวลาจะยูเทิร์นเนี่ยก็ต้องคอยให้รถกระแสหลักอะว่างก่อนแล้วตอนนี้รถใหญ่ๆมันเยอะเอ่อ ถ้าเป็นแบบนี้มันอยู่เส้นใครเส้นมันแล้วตีเส้นให้ชัดเจนอย่าให้ทับเส้นกัน มันก็จะปลอดภัยนะครับรถเอ่อรถเราส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถเล็กอะไม่ต้องไปห่วงรถใหญ่ครับ รถใหญ่เนี่ยเขา เขาเขาก็มีทางเลือกของเขาเขาก็ปลอดภัยเอ่อ เอ่ออย่าทำแคบเหมือนอย่างนี้นะครับเพราะก็จะอยู่ยาก ก็ต้องทำให้มันมีรัศมีวงเลี้ยวแบบนี้ด้วยนะครับเอ่อ เนี่ยทำให้ตรงเนี้ยมันกาดเลนโลหะมันแคบ ถ้าทำให้มีรัศมีวงเลี้ยวแบบเนี้ยรถตู้คอนเทนเนอร์ก็จะอยู่ได้นะครับสมัยก่อนเนี่ย เอ่อเขาออกแบบมาให้รถไม่เกินสิบล้อวิ่งตอนนี้รถมันมียี่สิบสองล้อสิบแปดล้อแล้วอะก็ต้องแก้ไขนะครับแก้ไข เอ่อถ้าจะไปทำแบบคลองแบบเนี้ยแล้วทำยูเทิร์นสองข้างมันก็เปลืองงบประมาณโดยไม่จำเป็นนะครับเอ่อ ถ้าจะทำแค่ข้ามแยกอะใช้แค่ แบบนี้ก็พอถ้าคนไหนกลัวว่ารถมันจะชนเกาะก็ติดไฟให้สว่างแบบนี้นะครับเอ่อ ฉะนั้นมันต้องช่วยกัน ช่วยกันออกแบบนะครับเพราะว่า ให้ทางหลวงท่านออกแบบเองคนก็จะไปหาว่าท่านอาจจะใช้งบประมาณ อย่างไฟแดงอัจฉริยะเนี่ย ตรงเนี้ย หน้าอบจถ้าทำเป็นยูเทิร์นแบบวิ่ง เลี้ยวขวาวิ่งได้ตลอดเวลาเนี่ย ก็ ไฟแดงอัจฉริยะทำงานก็ให้ไปยูเทิร์นแบบแบบแบบนี้ได้เลย รถที่จะเลี้ยวขวาเพราะว่าเพราะว่ามันมีไฟแดงเฉพาะให้รถเลี้ยวขวาถ้ารถเลี้ยวขวามาใช้แบบนี้ มันก็สะดวกนะครับสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย ไม่ต้องไปคอย ถ้าเป็นแบบโบราณแบบเนี้ย รถมันต้องคอยถ้ามันมาเยอะๆมันก็จะบังกันนะครับแล้วพื้นที่ชนบทห่างไกลเนี่ย พื้นที่มันเหลือนะครับทำโป่งออกไปได้ ทำโป่ง เนี่ย ปกติถนนเราก็มี มีพื้นที่พอนะครับเนี่ยขยาย ขยายเป็นยูเทิร์น เร่งความเร็วหัวโตแบบในรูปอะสะดวกครับเนี่ยถนนทุกๆสายเนี่ยมันมีแบบนี้ทั้งนั้นเลยแต่มันยังขาดการตีเส้น ตีเส้นเป็นเส้นทึบรถหลักให้วิ่งสองเลนนอกแล้วรถยูเทิร์นก็ให้มีเลนยูเทิร์นเฉพาะมันก็จะสะดวกเนี่ยเนี่ยอันนี้ยูเทิร์นแบบโบราณเนี่ยอย่างคันขาวเนี่ยมาต้องคอยให้รถทางนี้ว่างจะออกไปมันเสี่ยงนะครับ ฉะนั้นถึงเวลาควรเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาเป็นยูเทิร์นแบบเร่งความเร็วนะครับเอ่อ เนี่ยยูเทิร์นยูเทิร์นธรรมดาเนี่ยตอนนี้ถนนสุขุมวิทก็ยังมีเยอะ โดยเฉพาะศูนย์ลงทุเรียนน่ะแถวเนินสูงเนี่ยมียูเทิร์นแบบนี้สี่แห่ง รถตู้คอนเทนเนอร์เขายูเทิร์นทีนึงก็นาทีนึงต้องทำให้รถติดนะครับถ้าขยายให้เป็นยูเทิร์นแบบแบบใหญ่ไอ้รถอย่างนี้เขาก็จะเลี้ยวสะดวก ฉะนั้นต้องช่วยกันขอนะครับถ้าขอเนี่ยท่านก็จะทำให้ไม่ขอท่านก็ ยังไม่รู้ว่าประชาชนจะเอาหรือเปล่าประชาชนเขา ส่วนใหญ่อะ เอ่อเขายังไม่เข้าใจถึงว่าการยูเทิร์นรถสมัยใหม่เนี่ยมันต้องใช้พื้นที่ไงเอ่อมันต้องทำกว้างขึ้นฉะนั้นในยูเทิร์นอย่างเงี้ยเราขยายเพิ่มข้างๆอีกข้างละสองเลนมันก็จะกลายเป็นยูเทิร์นหัวโตแล้วก็วิ่งได้ตลอดเวลาทำได้หมดนะครับถนนสุขุมวิทถนนสามสี่สี่ถนนสามสามหนึ่งอ่ะรถก็จะวิ่งสะดวกปลอดภัยเอ่อ ไม่ไม่ไม่ติดนะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มันมีเยอะอะ สาเหตุที่ต้องช่วยกันช่วยกันรณรงค์ใช้ยูเทิร์น แบบปลอดภัยนะครับเลิกใช้ยูเทิร์นแบบวัดใจอย่างนี้เขาเรียกยูเทิร์นวัดใจ ต้องคอยว่าไอ้ทางเนี้ยมันจะว่างเมื่อไหร่แล้วมันจะมาทันไหมต้องรีบเร็วๆอ่ะอ่า เนี่ยยูยูเทิร์นยูเทิร์นวัดใจขยายเป็นยูเทิร์นปลอดภัยได้ครับขยายได้ถนนมันพร้อมอย่างเงี้ยเป็นยูเทิร์นวัดใจ เอ่อถ้าทำโป่งออกมาหน่อยนึงอย่างนี้ก็สบายนะครับเอ่อครับขอบคุณมากครับที่ช่วย เผยแพร่ช่วยกันรณรงค์ใช้ยูเทิร์นปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ